อุทยานแห่งชาติ ฟังเสียงเขียดน้ำนะครับจะฟังเสียงเขียดน้ำ หรือเขียดน้ำหรือ หมาน้ำนะครับ เขียดว๊ากหรือหมาน้ำนะครับเขียดว๊ากหรือหมาน้ำตรงนี้อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับ อุทยานแห่งชาติทะเลบัน นะครับทะเลบัน นะครับ ทะเลบัน National Park นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับ นะครับเดี๋ยวรถเขาก็จะรีบ กลับไปนะครับวันนี้ก็จะถ่ายคลิป ได้สัก 2-3 คลิป นะครับได้สัก 2-3 คลิป